สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะพบกับครูก้อยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะครูก้อยก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าทำแบบฝึกหัดนะคะ ใบงานท้ายบทนะคะ ที่นักเรียนได้ศึกษาไว้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็เข้ามาในห้องเรียนออนไลน์ก่อนนะคะ คือ Classroom หลายคนเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ม.3 นะคะ ทั้งระดับนะคะ เข้ามาประมาณ 200 กว่าคนแล้วนะคะ บอกเพื่อนด้วยนะคะ ให้เข้ามาเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ ๆ นะคะ นักเรียนก็เข้าไปที่ห้องเรียนเลยนะคะ ของนักเรียนจะชื่อว่าห้องเรียนวิทยาการคำนวณม.3 นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่งานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนเรียบร้อยนะคะ สัปดาห์ที่ 1 เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูในส่วนของสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ก็จะมีเช็คอินให้นักเรียนก็ทำการเช็คอินทุกครั้งที่เข้ามาเรียนนะคะ มีบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ แยกตาม แอปเลยนะคะ ก็จะมีเป็นวิดีโอก็มีนะคะ แล้วก็มีเป็นใบงานให้นักเรียนศึกษาก่อนนะคะ เมื่อศึกษาเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิก นะคะ เพื่อทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดง่ายๆที่อยู่ท้ายบทนะคะ นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้ก็จะชื่อใบงานการพัฒนาแอปพลิเคชันนักเรียนก็คลิกไปเลย เมื่อคลิกเรียบร้อยนะคะ คุณครูได้มอบหมายให้แล้ว จะขึ้นว่ามอบหมายแล้วเห็นไหมคะ ก็จะมีไฟล์แนบหนึ่งไฟล์นะคะ อย่าเพิ่งคลิกที่ไฟล์นะคะ แต่ให้นักเรียนคลิกที่ดูงานก่อนนะคะ ดูงานนะคะ มาคลิกที่ดูงานเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้น หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้นะคะ คุณครูสำเนาใบงานให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนคลิกที่ใบงานเลย คลิกหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะ เข้านะคะมาที่ใบงานนะคะ ใบงานตัวนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะคะ ซึ่งสะดวกมากเลยนะคะ ก็พิมพ์ไป นะคะ เลขที่เท่าไรห้องอะไรนักเรียนก็พิมพ์ไป และนักเรียนก็พิมพ์คำตอบนะคะ ลบเส้นปะออกไปเลยแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะคำตอบของนักเรียนนักเรียนต้องการจะพิมพ์ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะไม่อันนี้มันจะเป็น auto save นะคะ บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะบันทึกไว้ที่ไดรฟ์ของนักเรียนนะคะ ไว้ที่ Google Drive ของนักเรียน เมื่อตอบคำถามเรียบร้อยทุกอย่าง ให้นักเรียนไปที่แท็บ แรกนะคะ คือใบงานการพัฒนาเนี่ยตัวนี้นะคะ แล้วนักเรียนสังเกตเห็นปุ่มสีเขียวไหมคะเนี่ยปุ่มส่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะคลิกส่งได้เลยนะคะ เมื่อคลิกที่คำว่าส่งแล้ว ระบบนะคะจะถามว่าคุณต้องการที่จะส่งงานไหมนะคะ นักเรียนจะต้องแน่ใจก่อนว่างานของนักเรียนเนี่ย ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกต้องสมบูรณ์ นะคะ สามารถคลิกที่คำว่าส่งได้เลย นะคะ ส่งไปเลย นักเรียนจะไม่สามารถแก้ไขงานที่นักเรียนส่งได้แล้วนะคะ ส่งได้แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น ตรวจทานให้ดีก่อนที่จะส่งนะคะ โอเคนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ มีความสงสัยในการส่งงานนะคะ หรือทำอะไรไม่ได้ก็ให้สอบถามคุณครูเข้ามาได้นะคะ มีหลายช่องทางที่ใช้ติดต่อคุณครูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนตั้งใจดูคลิปนี้นะคะ ที่คุณครูทำไว้ให้ นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะสามารถ ทำได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ